สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม AllArmGamer วันนี้เรามาอยู่กันในเกม One Piece Bounty Rush กันนะครับ โดยวันนี้ผมจะมาสุ่มกาชาฟรีและตั๋วฟรีฉลองครบรอบ 6 ปีกันนะครับผม โอเคนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีฟ่า ก่อนอื่นกดเข้าไปที่กาชานะครับ โอเคเรามาเริ่มจาก ตั๋วฟรีกันก่อนดีฟ่านะครับผม Happy Holiday 2024 กาชาตั๋วหมุนฟรีต่อเนื่อง 10 ครั้งครับผม โอเค ตัวนี้ผมจะมีอยู่ทั้งหมด 3 ใบนะครับ โอเคเรามาดูที่ตัวหน้าตู้กันดีฝ่านะครับผมว่ามีตัวอะไรกันบ้างนะครับผม ตัวแรกก็จะมีละโมบยอกนะครับผม ดุดันแอคลาส แล้วก็กันโฟลนะครับผม โอเค ตัวหน้าตู้จะมีอยู่ 3 ตัวนะครับ ไหนขอดู drop rate หน่อยสิ drop rate rate drop นะครับผม 4 ดาวอยู่ที่ 5% 3 ดาวอยู่ที่ 35% แล้วก็ 2 ดาวอยู่ที่ 60% นะครับ โอเค พวกตัว 4 ดาวก็ rate drop อยู่ที่ 0.05% นะครับ 0.050% นะครับผมสำหรับตัว 4 ดาวนะครับ โอเค แล้วตัว 3 ดาวอ่ะ 3 ดาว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 กี่เปอร์เซ็นต์เอ่ยตัว4ดาวในตู้นี้เยอะมากเลยนะครับผม เยอะเลยนะครับเนี่ยโอ้โหในตู้นี้ ไอพวกตัว4ดาวอยู่ไหนเอ่ย3ดาว 3 ดาวนี่ 3 ดาวอยู่ที่ 2.500% นะครับ โอเค แล้วก็ 2 ดาวก็ 2.500% เช่นกันนะผม เอ้ย 2 ดาวอยู่ที่ 3.158% นะครับ โอเค ก็ตามนี้เลยนะครับผม โอเคไป มีอยู่ 3 ใบนะครับผม ผมขอตัวอะไรก็ได้ครับผมที่ผมยังไม่เคยมีครับ ขอตัวอะไรก็ได้ครับผม ไปครับ ใบแรกครับผม Let's go ขอตัวอะไรก็ได้ที่ผมยังไม่เคยมีครับ ยังไงครับ โอ้ กล่องทองครับผม ทองทองครับสวยครับ โอเค 27 GR ภูแดงครับผม โอเคธงทองภูแดง 27 GR ได้อยู่ได้อยู่ มีลุ้นมีลุ้นมีลุ้น โอเค เกลือ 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 โอเค สายโล่ครับผม โอเค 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 ได้อยู่ ได้อยู่ ตระกูลโคสุกิข้ารับใช้อาชูราโดจิครับผม สายโล่สีเขียว โอเค ตัวนี้ผมยังไม่ทำเวล100นะครับผม ยังไม่เวล100โอเค ได้อยู่ ได้สีดำมาตัวหนึ่งแล้ว โอเคยังไงครับ มีอีกหรือเปล่า โอ้ได้สีดำมาตัวหนึ่ง โอเคโอเค โอเคจาก เวล92เป็นเวล97นะผมอุ้ยขาดอีกแค่3เวลผมก็ได้เวล100แล้ว สวยพี่สวย โอเคไป ต่อไปเป็นใบที่2นะครับผม Come on man Come on man ขอตัวอะไรก็ได้ที่ผมยังไม่เคยได้อะอะไรก็ได้มาเหอะ อุ้ยโล่งมาเลยคราวนี้โอ้โห ธงดำ27 GR เหมือนเดิมครับผม ภูอะภูอะไร ภูทองโอ้โห ธงดำภูทอง27 GR ไหนขอดูหน่อยสิ โอ้บากี้เกลือ เกลือ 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 เกลือเอ้ยสีดำไม่มาเลยว่ะเงียบเลยเกลือโอ้โหเรียบร้อยครับผมครั้งนี้ ไม่มีตัวสีดาวสักตัวเลยครับผมโอเคต่อไปเป็นใบสุดท้ายครับผม ขอตัวอะไรก็ได้ตัวใหม่ๆอ่ะขอสักตัว โอ้ยกล่องน้ำตาลเชียว ธงแดง โอ้โหไม่มีฟองเลยเหรอ14 GR โอ้โห ภูอะภูอะไร ภูแดงธงแดงภูแดง14 GR โอ้โห เออ โอเคเกลือ เกลือ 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 เกลือโอ้โหเรียบร้อยครับผม ไม่มีสีดาวสักตัวโอ้โหเรียบร้อย โอเคต่อไปเป็นตู้นี้นะครับผม กาชาฟรีหมุนต่อเนื่อง10ครั้งฉลองครบรอบ6ปีครับผม วีรบุรุษในตำนานมังกี้ดีครับโอเคไหนขอดู drop rate หน่อยสิ ตู้นี้ drop rate เท่าไหร่4ดาว 5% 3ดาว 35% แล้วก็2ดาวอยู่ที่ 60% โอเคมังกี้ดีครับโอ้โห rate drop 0.030% โอเคครับผม นี่คือ drop rate 4ดาวนะครับ แล้วพวก3ดาวอ่ะ3ดาวกี่เปอร์เซ็นต์3ดาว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 อยู่ไหน เอ่ย 3ดาวอยู่ที่ 2.50% นะครับผม 2.500% โอเคก็ตามนี้เลยนะครับ2ดาวอยู่ที่ 3.158% โอเค ขอตัวอะไรก็ได้ครับผมที่ผมยังไม่เคยมีครับผมขอตัวอะไรก็ได้ครับ ไปครับ let's go อุ้ยมาเป็นตี้เว้ย โอ้ยกล่องน้ำตาล ธงแดง
燃えてきた。
27 GR ภูทองโอเคธงแดงภูทอง27 GR เกลือ มาครับ สายหมัดครับผม โอ้ยโอเคโคอาล่า โอเคโคอาล่านะครับผมกองทัพปฏิวัติระดับหัวหน้าโคอาล่าสายหมัดสีแดง โอเคโอเคยังไม่100ก็ได้อยู่ มีอีกหรือเปล่าสีดาวมีอีกหรือเปล่า ยังไงครับยังไงครับ หมดหรือยัง สีดาวหมดหรือยัง หมดหรือยังหมดหรือยังโอ้โหมาตัวเดียวโอ้โห โอเคโอเค โอเคจากเวล94เป็นเวล99ผมโอ้โหขาดแค่เวลเดียวผมก็จะเวล100แล้ว โอ้โห ขาดแค่เวลเดียวเอง โอเคครับผมโอเคโอเคโอเคก็ตามนี้เลยนะครับผม โอเคโอเค โอเคครับผมก็ยังคงเป็นเวล60เหมือนเดิมนะครับผม เอ้ย โอเคโอเคโอเค อัดมา8นาที โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับผมก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้กันนะครับถ้าชอบคลิปนี้ผมก็ขอคนละ1ไลค์นะครับผมแล้วก็ฝากกดติดตามช่องของผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ละกันนะผมถ้าไงวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบายบาย